ย้ายมามุม หน้าน้ำตก หน้าบ้านของป้านะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพุเนาะ สาวน้อยหมวกแดงเล่นน้ำ แล้วก็น้ำตกจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็น น้ำตกเป็นชั้นหิน น้ำตกชั้นหินตกไม่แรงนะคะ ตกไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็ทำไว้ให้เป็นพอให้เป็นบริบท ได้ บรรยากาศเหมือนอยู่ป่าชื่นใจนะคะ ก็มีดอกไม้ดอกไร่ ด้วย ประมาณนี้ ทำบรรยากาศป่าๆกึ่ง บ้านๆนะคะ บ่อน้ำพุรูปทรงหัวใจสีชมพูนี้ก็ เหมือนเป็นบ้านๆเหมือนเป็นบ้านที่ปลอดภัยบ้านที่อบอุ่นนะคะ แต่ว่าบรรยากาศป่าๆนั้นก็ทำให้เรามีความรู้สึกสดชื่น แล้วดอกไม้กุหลาบนี้เอามาปลูก ดอกไม้กุหลาบนี้อยู่ได้ทั้งในป่านะ เป็นบรรยากาศเหมือนในป่าด้วย เอามาปลูกประดับไว้ในบ้านในสวนก็เป็นบ้านๆด้วย นะคะ ก็ดี นะคะ ก็ดี ก็ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ คุณลุงกำลังเก็บ วัสดุนะคะ โอ้โห อันนี้ก็ เพื่อสวนของเราจะได้สวยงามนะคะ